สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ วันศุกร์ Friday สีฟ้า คุณพ่อคุณแม่เล่าให้เด็กๆฟังหรือยังคะว่าสัปดาห์หน้า เราจะเรียนออนไลน์อีก1อาทิตย์นะคะ เพราะว่าตอนนี้ อยากให้ทุกคนมีความปลอดภัยมากที่สุด หลังจากที่มีเทศกาลวันปีใหม่ แล้วเด็กๆอยู่บ้านก็ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในตลาดหรือตรงที่ชุมชนเยอะๆนั้น มีใครติดเชื้อโควิดบ้างหรือเปล่า ดังนั้นเด็กๆก็อยู่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหนนะคะ พอเราเปิดเรียนวันที่ 17 ใช่ไหมคะ วันที่ 18 เราก็จะมา ตรวจ ATK ก็เหมือนที่เราเคยตรวจผ่านมาแล้วก็คือแหย่จมูกนั่นเองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆทุกคน วันนี้วันศุกร์ เราเรียนผ่านมา 4 วัน 3 วัน เพราะว่าวันจันทร์เราหยุดใช่ไหมคะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ วันแรก เมื่อวันอังคารเราเรียน2เรื่องคือความหมายของการชั่งกับความหมายของการตวง วันพุธ ความหมายของการวัด และเมื่อวานวันพฤหัสบดี เราเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ไม่ได้มาตรฐานว่าเป็นอย่างไร ทำไมถึงไม่ได้มาตรฐาน ส่วนในวันนี้วันศุกร์ เรามาดูสิคะว่าอุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ได้มาตรฐานนั้นเป็นอย่างไร และมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นตาชั่ง ส่วนมากเราจะเห็นอยู่ในห้างใช่ไหมคะ จะเป็นตาชั่งจะมี เลขออกมาเลย เป็นตาชั่งแบบคอมพิวเตอร์ จะพอเราชั่งปุ๊บจะมีเลขออกมาสำหรับใช้ชั่ง สิ่งของเล็กๆน้อยๆ เราจะไม่ได้ใช้ชั่งเยอะนะคะ ถ้าตาชั่งที่ได้มาตรฐาน พอเราชั่งออกมาแล้วตามมีมันก็จะเป็นตามความเป็นจริง เราก็จะมีลูกค้า ถ้าเราเป็นร้านขายของ เราก็จะมีลูกค้า ลูกค้าก็จะไว้วางใจจะเชื่อมั่นในร้านของเราว่าเรามีตาชั่งที่ได้มาตรฐาน ทำไมเราเขามาซื้อของ ทำไมเราต้องชั่ง ก็เพื่อที่จะได้ของนั้น ที่ตรงกับความเป็นจริง เราไม่สามารถกะได้เลยว่าของชิ้นนี้น้ำหนักเท่านี้เท่านี้ เรากะได้แต่มันจะไม่เป็นตามความเป็นจริงนะคะ มาดูอันนี้สลัดผัก จะบรรจุเป็นกล่องแบบนี้ เราจะมา หยิบใส่กล่องแล้วปิดฝา เรามาดูว่า เท่ากันนะ จริงๆแล้วอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ ดังนั้นเพื่อให้ได้มาตรฐานที่สุด เมื่อเรานำของมาใส่ในกล่องแล้วเราก็นำไปชั่ง แล้วก็จะมีน้ำหนักเท่ากัน เราก็สามารถบอกลูกค้าได้ว่าของชิ้นนี้น้ำหนักเท่านี้ ราคาเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมคะ และผลจากการที่เรา ขายของที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรง แล้วก็มี ตาชั่งหรือมีเครื่องวัดที่ได้มาตรฐาน ร้านของเราก็จะมีลูกค้า การขายของก็จะไม่มีการขาดทุน ข้าวของก็จะไม่เหลือ ที่จะเน่าที่จะเสียหาย เราก็จะขายหมดทุกวันใช่ไหมคะ เหมือนบ้านใครที่เป็นร้านขายของเด็กๆลองไปดูตาชั่งของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วเด็กๆลองชั่งดูลองสังเกตดูนะคะ แต่อย่าไปเล่นหรือจะเอาอย่าเอามือไปกดเล่นนะคะ เครื่องชั่งนั้นก็จะสามารถพังได้นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเครื่องชั่งที่ว่าเราเห็นชัดมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม้บรรทัดที่เราใช้ทุกวัน ถ้าไม้บรรทัดใครที่ไม่มีตัวเลขซึ่งในตอนนี้เราอยู่อนุบาล เราจะยังไม่วัด เราจะใช้แค่ขีดเส้นเท่านั้น แต่ถ้าเด็กๆมีไม้บรรทัดที่มีตัวเลขชัดเจน เด็กๆก็ฝึกดูเอาไว้ เพราะว่าขึ้นประถมขึ้นป.1 ไป เราก็จะใช้ไม้บรรทัดนี้วัดเป็นเซนติเมตร เป็นนิ้ว เด็กๆก็ลองนำไม้บรรทัดเรามาดูนะคะ ดูคุณค่าพระวรสาร ข้อ2ความจริง และข้อ9ความซื่อตรง ถ้าเรามีความจริงใจ เรามีความซื่อตรง เราค้าขายเราก็จะไม่ขาดทุนใช่ไหมคะ ต่อไปมาดู Live Worksheet ในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเติมเลือกคำศัพท์ที่อยู่ข้างบน เลือกตัวอักษรที่อยู่ข้างบนนี้มาเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ คำแรก ภาพแมว แมวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ไม่ใช่แมว คุณครูขอโทษค่ะ เป็นรูปเปียก เปียกในภาษาอังกฤษก็คือ wet wet w s wet w ก็คือตัว W นั่นเอง ไม่ต้องลากมานะคะ คุณครูให้เด็กๆเติม ฝึกการเติม ถ้าใครที่ไม่มีโทรศัพท์ที่จะทำ Live Worksheet ให้เด็กๆลอกคำศัพท์นี้ แล้วก็เติมลงในกระดาษนะคะ ลอกคำศัพท์ในกระดาษเลย แล้วก็เติมเอาก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้ทำใน Live Worksheet หรือถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อต่อไป อะไรคะ ตาข่าย net n s net n ก็คือตัว n ต่อไป pin เข็มหมุด pin ใช่ไหมคะโอ pen ขอโทษค่ะ คุณครูมองไม่ชัด pen ปากกา p n pen p ก็คือตัว p p ต่อไป อันนี้รูปอะไรเอ่ย รูป hen h n hen h ตัว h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  n hen ต่อไป cup ถ้วยกาแฟ k up cup k ก็คือตัว C มาดูฝั่งนี้นะคะ นั่ง นั่งภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ sit s it sit s ก็คือตัว S ต่อไปก๊อกน้ำ tap tap เธอ ap tap เธอก็คือตัว T ค่ะ ต่อไป เข็มหมุด pin p in pin p p p รูปเสื่อ mat mat m at mat m ก็คือตัว M คำสุดท้าย คำสุดท้ายนี้จะเติม2ตัวนะคะ ตัวด้านหน้าจะมีให้เลือก แต่ตัวด้านหลังไม่มีให้เลือกนะคะ ให้เด็กเขียนเติมเองนะคะ man คนผู้ชาย m a n m ก็คือตัว M เขียนตัว M ด้านหน้า m a n n คือตัว N เด็กๆเขียนตัว N ด้านหลังด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็ฝึกอ่านหรือไม่ก็เขียนคำศัพท์นี้ในกระดาษ ฝึกอ่านฝึกเขียนอีกครั้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆตอนนี้กำลังเยอะมากเลยคนที่มีเชื้อโควิดคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะ เราจะมาเจอกันเรียนออนไลน์อีกสัปดาห์หน้าอีก1สัปดาห์นะคะ วันนี้ครูพรบ๊ายบาย ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ